ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการตรงประเด็นวันนี้มาเยี่ยมที่ปางช้างของมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่อำเภออะไรนะ
แม่แตงค่ะ
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็บรรยากาศข้างหลังจะเป็นบรรยากาศช้างกำลังรับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาคุยกับพี่เล็กหน่อยพี่เล็กขออนุญาตนี่เจ้าของปางช้างนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่าน
เดี๋ยวจะมีบุคคลสำคัญมาด้วยนะวันนี้มาเยี่ยมช้างเช่นเดียวกันพี่เล็ก
ค่ะ ค่ะ
ไอ้มูลนิธินี่เป็นไงครับ
ก็เป็นมูลที่ที่เราช่วยเกี่ยวกับเรื่องช้างมานะคะ ก็เป็นช้างที่เราช่วยจากการลากไม้ช้างขี่ช้างแสดง
ครับ
ช้างเดินถนนค่ะเป็นช้างที่ส่วนใหญ่ที่ปล่อยให้เรามานะจะเป็นช้างที่เขา ไม่ไม่เอาแล้วก็คือเป็นช้างที่อาการเจ็บป่วยมา แล้วก็ที่ก่อนที่มาอยู่ตรงนี้ผอมมากเหลือแต่โครงกระดูกแต่
ครับ อันนี้มันอ้วนมากเลยนะ
อันนี้อ้วนมากค่ะ ก็คือเป็นช้างที่มาเหลือแต่ซากแล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตาบอดที่นี่เรามีตาบอดสิบเจ็ดเชือกโดนกับระเบิด
ครับ
ขาเป๋ขาหักขาพิการมีเยอะเลย
ครับแล้วแล้วแล้วช้างเท่าไหร่ทั้งหมดทั้งหมดมีประมาณกี่เชือกนะ
ตอนนี้มีทั้งหมดร้อยร้อยกับหนึ่งกับหนึ่งร้อยกับห้าเชือกค่ะ
ร้อยกับห้าเชือกอ๋อนะครับแล้วแล้วอาหารพวกนี้ฮะวันวันมันใช้เยอะไหมเนี่ย
วันวันหนึ่งก็โดยเฉลี่ยแล้วต่ำสุดนะคะก็คือสามร้อยกิโลต่อหนึ่งตัว
ครับกล้องเข้ามาใกล้ๆก็ได้นะฮะกลัวจะเสียงไม่ดี
ก็ ก็สาม
ดูดูนิดนึงว่ารายการสดออกมาเป็นเสียงท่านผู้ชมบอกว่าเสียงไกลหรือเสียงใกล้นะฮะไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ สาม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 ร้อยกิโลต่อหนึ่งต่อหนึ่งเชือกค่ะที่กินค่ะ
สามร้อยกิโลต่อหนึ่งเชือกถ้าต้นทุนต่อตัวต่อวัน
ค่ะคูณ ก็วันวันหนึ่งนี่ก็ตกจริงๆแล้วโดยเฉลี่ยแล้วก็วันหนึ่งสามพันถึงสี่พันบาทค่ะ
ต่อตัว
ต่อตัวค่ะ
ก็ไม่ใช่น้อยนะ
ไม่ใช่น้อยค่ะแล้วก็ถ้าป่วยมานี่ก็ฝันร้ายเลยค่ะ
ครับ
เพราะถ้าป่วยต้องใช้ยา
อืมครับแต่มันไกลถือว่าไกลไหมโดยปกติเข้ามาทางเข้ามาก็คือมาทาง
ทางอำเภอแม่แตงไม่ไกลค่ะจากจังหวัดเชียงใหม่มาแค่หนึ่งชั่วโมงค่ะ
อำเภอ แล้วฮะ อ๋อครับแล้ววันนี้ดูท่าทางโอ้โหแขกเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
ฮะ
ไม่มีแขกค่ะ <laughs> ก็คือ
<laughs>
หมดหวัง
ฮะ
คือตั้งแต่โควิดมาเราไม่มีแขกเลยศูนย์เลยค่ะรายได้
ครับเป็นศูนย์เลย
เป็นศูนย์เลยค่ะรายแต่รายจ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมค่ะ
ครับ
เพราะว่าอย่างธุรกิจการท่องเที่ยวนะที่เป็นธุรกิจโรงแรมเนี่ยก็สามารถที่ ปิดห้องพักใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ปิดน้ำปิดไฟไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ครับ
ให้พนักงานพนักงานกลับบ้านจ่ายประกันสังคมแต่ธุรกิจที่เลี้ยงช้างที่เป็นช้างโดยเฉพาะมูลที่ของเราเนี่ยค่ะ
ฮะ อ่า
ไม่มีเงินเข้ามาแต่เราต้องจ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์เขาต้องกินเหมือนเดิมถ้าไม่กินก็ล้มค่ะ
โอ้ครับเป็นเรื่องที่ น่าทึ่งนะฮะช้างปกติเราจะจริงๆช้างเนี่ยถ้าถ้าพูดถึงประวัติจริงๆเนี่ยช้างนี่มีความสำคัญต่อชาติไทยมากนะ
ใช่ค่ะ
นะครับสมัยก่อนเนี่ยเอาไปรบ
ใช่ค่ะ
ตอนหลังๆก็เอาไปลากไม้มั่ง
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ที่นี่มุม มุมการแสดงของปางช้างมีไหม
ไม่มีค่ะที่นี่เราช่วยมา ไม่มีช้างขี่ไม่มีช้างไม่มีแสดงเป็นช้างที่ปล่อยเป็นอิสระใครอยากจะมาดูช้างเหมือนแอฟริกา
ครับ ครับ
เหมือนกับช้างป่าปล่อยให้เป็นโขงอยู่กันเราไปช่วยมาแต่ละแต่ละเชือกแต่ละเชือกนะมาจากแต่ละที่มาถึงนี่สิ่งแรกก็คือสภาพจิตใจเขาไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมคือเขาบางเชือกนี่แทบจะไม่มีจิตวิญญาณความเป็นช้าง
ดุ
ทีนี้ดุแล้วก็บางตัวตัวก็เหมือนซอมบี้คือไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าเป็นช้าง
ฮะ
คือการถูกทุกข์ทรมานอย่างหนักจากการถูกทารุณกรรมเพราะว่าถูกใช้งานอย่างหนักนะบางทีเขาไม่เหมือนเดิมค่ะแต่พอเราเอาเขาเข้ามาอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราปล่อยให้เขาอยู่โขง
ครับ
ช้างธรรมชาติเขาเป็นโขงเขาเป็นครอบครัวทีนี้เราปล่อยให้เขามาอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีการเรียนรู้
อ่าฮะ เอาเลยลงมา
แล้วก็จะอยู่เขาจะก็จะอยู่ด้วยกันแบบแบบครอบครัวแล้วก็สภาพจิตใจจะดีขึ้นแล้วจากช้างดุนะคะเขาก็จะไม่ดุละเพราะว่าเขารู้ว่าเรารักเขา
ครับ อืม ครับ ที่มานี่ส่วนใหญ่เป็นไงซื้อมาหรือว่าหรือซื้อมาหมดเลย
ซื้อมาค่ะ ซื้อมาหมดเลยค่ะเพราะเพราะว่าใช้วิธีไถ่ชีวิต
อ๋อ ครับ
ก็ตัวหนึ่งหลักตั้งแต่คือ ก่อนโควิดนะคะเมื่อก่อนก่อนโควิดนี่หลัก
ฮะ
ล้านล้านกว่าขึ้นไปสองล้านก็มี
ครับ
แต่ตอนนี้ถูกถูกมาก
ถูกมาก
สามตัวแปดแสนห้า
เพราะไม่มีปัญญาเลี้ยง
ใช่ค่ะ คือคือคือช้างจำนวนช้างลดลงนี่ราคาช้างนี่ก็คือ
<laughs>
แทบจะลดลงแบบหกสิบเปอร์เซ็นต์
เอานี่ต้องขอบคุณขอบคุณประยุทธ์จันทร์โอชานี่ทำให้ช้างราคาถูก
คือไม่ค่ะดิฉันดิฉันไม่ขอบคุณค่ะเพราะว่าทำให้ช้างตายค่ะ
เออ เหรอ
เพราะว่าไม่มีไม่รู้เรื่องการบริหารจัดการ
โอ้
อันนี้พูดตรงๆนะคะคนช้างคร่ำครวญร้องไห้
ครับ ฮะ
รัฐบาลไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะดิฉันบอกเลยนะคะว่าช้างเนี่ยมีคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติมากมาย
ครับ
ในยามที่เมื่อก่อนกู้บ้านกู้เมืองกู้ศึกอยู่ในศึกสงคราม
ครับ
เป็นเป็นสัตว์ที่ช่วยเรื่องเหลือเรื่องเศรษฐกิจวันก่อนโควิดเรานำเงินสู่ประเทศชาติมหาศาลนะคะ
ฮะฮะ
การท่องเที่ยวต้องเราก็ต้องรู้นะคะว่า หลายหลายล้านล้านบาทที่เข้ามานะการท่องเที่ยวเข้ามาในสัดส่วนที่ค่อนข้างจะเยอะ
ครับ ฮะ
ช้างคือส่วนหนึ่งที่มาช่วยในเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแต่พอเกิดโควิดรัฐบาลไม่มองเลยค่ะหางตาก็ไม่ชำเลือง
อืมอืม แล้วฮะ โอ้
เพราะฉะนั้นดิฉันดิฉันต้องขอพูดในที่ตรงนี้นะคะว่า
ครับ
ไม่ค่ะรัฐบาลไม่ได้เห็นใจเรื่องคนเลี้ยงช้างและไม่เห็นใจเรื่องสัตว์ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะไหนจะพูดเรื่องช้างอยากจะพูดเรื่องวัวเรื่องควายเรื่องหมูเรื่องอะไร
ครับ อ่าฮะเอาเลยฮะวันนี้เต็มที่
ลามเลยนะคะเรื่องละ
ครับ
ตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนมากเรื่อง lumpy skin ไม่ได้สนใจเลยวัคซีนก็ยังไม่ได้เข้ามานะคะ
อืม
ไม่หนำซ้ำก่อนหน้านั้นก็กระโรคม้านะคะม้าตายเป็นเบือ มีคนนำเข้าเชื้อโรคนะคะ รัฐบาลไม่เคยเหลียวแลค่ะเพราะคนที่เอามาคือหน่วยงานของรัฐอันนี้ก็ขอพูดพูดเรื่องช้างลามไปเรื่องเรื่องม้าเรื่องวัวเรื่องควาย
ครับ อืม เอาจริงๆก็คือเรื่องความเป็นอยู่วิถีชีวิตแล้วก็ คือความอยู่รอดหรือความอยู่ไม่รอดอ่ะ
ใช่ค่ะ
นะผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่นี่นะผมว่าเขามองไม่เห็นด้วยซ้ำไปนะ
วันนี้ เขามองคือคือหัวใจไม่แคร์ไงคะถ้าคุณแคร์เรื่องสัตว์นิดหนึ่ง
ฮะ ครับ
จะไม่มีโรค lumpy skin lumpy skin กำลังฆ่าสัตว์เลี้ยงของประชาชนเยอะแยะมากรัฐบาลทำเป็นมองไม่เห็นได้ไงแล้ววัคซีนตอนนี้จะมีวัคซีนคนมีปัญหาวัคซีนสัตว์ก็มีปัญหาค่ะ
ครับ
ดังนั้น เราเวลาเนี้ยเราจะจะส่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของชาติ
ครับ
อย่างประเมินค่าไม่ได้เพราะว่าส่งโคส่งเนื้อออกนอกประเทศไปได้แล้วไม่มีใครเอาเพราะว่าเรากำลังติดโรคระบาดอย่างหนักแล้วไม่มีการแก้ปัญหา
ครับเพราะจริงๆแล้วแล้วพลเอกประยุทธ์รัฐบาลจะต้องมองเห็นนะว่าคุณกำลังส่งเสริมการท่องเที่ยวรายได้หลักเรานี่สี่สี่ประมาณสี่สิบท่องเที่ยวบวกส่งออก
แล้ว ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองไม่เห็นอุปกรณ์ในการดึงการท่องเที่ยว นะถือว่าเป็นอุปกรณ์นะครับเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการดึงนักท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทยนะถ้าคุณมองไม่เห็นแล้วคุณคุยไปก็โม้อะ
เนี่ย ใช่ คือ
<laughs>
คือคุณไม่เห็น
นะ
คุณค่าเขาอะใช่ไหมคะว่า
อ่าใช่
เวลาเนี้ยก็อย่างอย่างช้างเนี่ย
ครับ
เขาเป็นเขามีคุณนคุณคุณประโยชน์กับประเทศชาติมาก
ครับ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่วันนี้เขาเขากลายเป็น สิ่งมีชีวิตที่ถูกลืม
ครับ
อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆเพราะดิฉันเองจะไม่จะไม่พูดอ้อมค้อมนะคะเพราะว่าต่อให้รัฐบาลไหนก็ตามถ้าใจใจดำอย่างนี้ก็จะพูดความจริงว่า
ครับเดี๋ยวอีกท่านหนึ่งครับวันนี้มาเยี่ยมช้างด้วยกัน เป็นท่านหนึ่งนะครับเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรีที่ เห็นมุมมองและความสำคัญต่อช้างวันนี้จึงมาเยี่ยมที่ปางช้างแห่งนี้นะครับท่านจาตุรนต์ฉายแสงครับ
สวัสดีค่ะท่านเชิญเลย
สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับขออนุญาตมาคุยกับพี่เล็กด้วย
ค่ะ
เจ้าของปางช้างนะครับ
น้องเอาเอา
เป็นไงฮะดูดูช้างกับมุมการ
ขนมปังไว้ค่ะ
ผมผมผมมาผมมาเยี่ยมที่นี่รอบนึงแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปไป
ท่องเที่ยวท่านจตุรนต์นะ อ๋อครับผมมาครั้งแรกฮ่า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 
เอ่อเท่ๆกว่าที่ทนายจำนงถ่ายไปอีก
ครับครับ อ่าฮะ
ก็วันนี้ก็
ผมผมผมยังไม่ถ่ายเท่ๆเลยอย่ามายุ่งมากเลยลูกเอ้ย
ได้ วันนี้ก็ได้มาอีกนะครับ
ฮะ
แล้วก็ฟังปัญหามาคือฟังปัญหามารอบหนึ่งแล้วที่วันนี้ก็ได้มาฟังอีก
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็เห็น เห็นปัญหาเรียกว่า ค่อนข้างมาก
ครับครับ
เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้
ฮะ
มาฟังแล้วยังไม่มีโอกาสพูดนะยังไม่มีโอกาสพูด
อืม ครับ
ที่จะนำเสนอปัญหานี้ต่อต่อสังคม
ครับ
คือเรื่องช้างเนี่ยเป็นเรื่องที่อย่างที่เมื่อกี้ คุณเล็กได้ได้พูดไปว่ามีปัญหายังไงบ้าง
ฮะฮะ
ผมผมคิดว่าที่สำคัญคือ รัฐบาลต้องเข้าใจเรื่อง เรื่องว่า ในภาวะโควิดแบบนี้
ครับ
รัฐบาลต้องให้การเยียวยา
อ่าฮะ
ต่อเรื่องของช้างทั้งทั้งระบบ
ครับ
นะก็คือต้องเยียวยา ผู้ประกอบการเจ้าของปางช้างเจ้าของช้าง
ครับ อืมไม่จะไปมองจะผู้รับเหมาก่อสร้างอย่างเดียวไม่ใช่
ให้เขาอยู่ได้ ให้เขาให้เขาอยู่ได้แล้วก็ต้องคิดว่าจะดูแลยังไงให้ช้างอยู่ได้
ครับ ครับ
ไม่ใช่ช้างเดี๋ยวนี้ช้าง ป่วยตายอดตายไปเป็นร้อยๆเชือก
ฮะ
นะ
ครับ
ตายไป
อืม
พูดไม่ได้
ใช่ไหมพี่เล็กเป็นเป็นร้อยเชือก
ต้องขาย
พูดไม่ได้เลยค่ะท่าน
ต้องขายเป็น ราคาถูกไป
ครับ
ไปอยู่กับใครก็ไม่รู้คนที่ไปเลี้ยงอาจจะ
ครับ
ไม่มีอาหารก็ไม่พอความรู้ก็ไม่มีก็มีปัญหาอีก
ครับ
ขายไป สุดท้ายหาทางส่งไปขายต่างประเทศ
ครับ
ก็มี
ครับ
ก็กลายเป็น ส่งช้างออกทั้งทั้งที่ไม่ควรไม่ไม่ไม่ควรต้องส่งผิดกฎหมายด้วย
อืมครับ
แต่ว่าที่ที่ที่สำคัญมากที่จะ การไม่ดูแลไม่เยียวยาเนี่ยจะทำให้
ฮะ
ผู้เลี้ยงช้างผู้ประกอบการซึ่งมันไปโยงการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
ฮะ
เขา เขา
ฝั่งนู้นไม่เห็นค่ะท่านต้องแตะ
อยู่ระยะยาวอยู่ไม่ได้เพราะ
ตาบอด
อืม
ว่า ควานช้างคนเลี้ยงช้างนะครับ
ครับ
คนเลี้ยงช้างเขาก็จะ
ต้องกินต้องอยู่
กระจัดกระจายไป
อืมครับ
พอกระจัดกระจายไปแล้วไปทำอาชีพอื่นแล้วคราวนี้พอต่อไปถ้าโควิดหายจะกลับมาเลี้ยงช้างกันอีกกลับมาจะทำช้างท่องเที่ยวอีก
ฮะ
ก็จะมีปัญหาคือไม่รู้จะควานช้างที่ไหน
ไม่รู้จะเริ่มต้นจากไหน
ก็คล้ายๆกับคล้ายๆกับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอื่นๆธุรกิจอื่นๆที่
ครับ
คนงานหายไปนะคนงานหายไปลูกจ้างไม่อยู่พอจะฟื้นเนี่ยที่พูดกัน
นะฮะ
restart restart เนี่ยนะครับ
ฮะ
ก็จะจะมีปัญหาทำไม่ได้
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เเวลานี้คือ เราไม่ใช่แค่ว่าทำไงให้คนมาเห็นใจเห็นใจช้างเท่านั้นแต่ว่า ทำยังไงจะ
ครับ
รัฐนะ
นะฮะ
จะต้องหาทางเยียวยาหาทางดูแลเช่นเขาขอเขาขอว่าพื้นที่ที่ใกล้ ช้างอยู่ใกล้ป่าชุมชน
ครับครับครับ
เขาขอว่าให้เข้าไปใช้ป่าชุมชนให้เป็นประโยชน์ได้ไหม
ไปกินต้นไม้บ้างได้ไหม
ซึ่งไม่ใช่ช้างนี่ไม่ใช่ว่า
ฮะ
ถ้าไปอยู่กับป่าแล้วเนี่ยจะไปทำลายป่านะ
ฮะ ฮะ
ยิ่งอยู่กับป่าถ้าป่าขนาดใหญ่พอป่าจะยิ่งอุดมสมบูรณ์เขาขอแบบนี้
ครับ อ๋อเพราะไม้ไม้ปกติมันต้องตัดกิ่งคอนกิ่งนะมันถึงจะงาม
ขอให้
อืมครับ
ปกติเป็นอย่างนั้นคนเข้าใจผิดคิดว่าช้างไปทำลายป่าแต่จริงๆคือช้างอยู่กับป่าแล้วป่ามันถึงจะอุดมสมบูรณ์นี่คือธรรมชาติเป็นอย่างนั้น
อ่าฮะ ครับ อ๋อ
ทีนี้เขาขอป่าชุมชนพื้นที่ที่สามารถจะดูแลช้างได้ขอใช้
ครับ ครับ
ไม่ไม่ไม่มีการดูแล
นะฮะ
เขาเขาขอที่จะ ดูแลเรื่องการ ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าเพื่อจะเพื่อจะ
ครับ
โกรธอะไรกันเปล่า
อ๋อผมเข้าใจว่าเครื่องสตาร์ทที่แท้ไม่ใช่ อ๋อครับเอากล้องบังบาช้างบังกล้องซะละอยากออกทีวี
คือคือ ดูแลในเรื่องในเรื่อง
ครับ
การปลูกหญ้า
ครับ
นะการหา หา ต้นไม้มา
ครับครับ
มาเลี้ยงช้าง
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้มันต้องมีการเข้ามาดูแลเข้ามาอุดหนุนเนี่ยเข้ามา subsidize ที่ที่พูดกันพูดเรื่อง
ครับ
เอส เอ็ม อี จะต้อง subsidize ยังไงช่วยเหลือยังไง
ครับ
เงินเงินทุนเงินหมุนเวียน
ฮะ
เพราะเขาไม่มีไม่มีมันอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้มันก็พังกันหมด
ครับ อ่าฮะ
อันนี้คือคือ ปัญหาที่เป็นอยู่คือต้องการการดูแลจากรัฐอย่างอย่างเป็นระบบ
ครับ ครับเดี๋ยวไปพี่เล็กหน่อยพี่เล็กท้อไหม
ก็
รัฐบาลเอาแบบเนี้ยกับ กับ กับอย่างเงี้ยอ่ะ
คือคือคือถามว่า มีความหวังไหม
ครับ
ไม่มีค่ะแต่เราต้องสู้ด้วยตัวเอง
ฮะ
คือเวลานี้ในเมื่อเรามองแล้วรัฐบาลเขาไม่ได้เห็นความสำคัญเราก็ต้อง
ครับ
ยืนขึ้นสู้แล้วค่ะ
ครับ
ด้วยวิธีทางของเราว่าเราจะทำยังไงให้สิ่งเหล่านี้มีชีวิตรอดอยู่สิ่งมีชีวิตเขาจะต้องคือเราไม่สามารถที่จะหวังพึ่งรัฐบาล
ครับ ครับ
อันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงนะว่าอยากจะบอกกับทุกคนว่า เราไม่ต้องไปพึ่งแล้วเราเราเราคิดหาทางออกของเราดีกว่า
อือฮึคือพึ่งไม่ได้ละ
คือมันไม่ได้จริงๆก็ก็
ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะลงไปไหนแล้ว
เดี๋ยวจะพาท่านไป
ยังจะถามต่ออีกหน่อยนะครับ
เดี๋ยวไปขี่จักรยานพาเข้าไปไปนะ
ครับ เดี๋ยวก่อนก่อนก่อนจากรายการวันนี้ท่านผู้ชมครับ ถ้าถ้าเอ้ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เข้าไปมีไปเป็นรัฐบาล มองช้างเนี่ยนะมองกระบวนการในการคิดที่สุดท้ายจะเอาทำไงดีในเมื่อเศรษฐกิจวันนี้ก็ต้องยอมรับว่า ไม่ไม่ใช่คำว่าสุดนะฮะจมดินเนี่ย จะเอาช้างมามุมการท่องเที่ยวเนี่ยนะ
คือคือเราง่ายๆนะครับคือมองว่าช้างเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อต่อประเทศต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ครับ ครับ ครับ
ต้อง เข้ามาเยียวยาเข้ามาดูแลเข้ามาทำให้อุตสาหกรรมหรือการการเลี้ยงช้างการใช้ช้างเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยเขาอยู่ได้
ครับ ครับอืม
ในภาวะโควิดแบบนี้เขาเจอปัญหาใหญ่ๆอะไรบ้าง
ครับ
ลำพังเขาทำกันเองเนี่ย
ฮะ
ก็จะมีช้าง เสียชีวิตไปป่วยหนักอดตายไปจำนวนมาก
ครับ ครับ
และจะเกิดอย่างนี้ต่อเนื่องไป
อืม
กว่าจะผ่านโควิดไปอีกหกเดือนเก้าเดือนหรือหนึ่งปีเนี่ย
ครับ
ความเสียหายจะเกิดมากกว่านี้อีก
ไม่รู้คนตายก่อนช้างหรือช้างตายก่อนคนละที
ทั้งทั้งที่ ดูแลใช้งบประมาณไม่ใช่มากอะไร
ครับครับครับ
นะครับไม่ใช่มากอะไร
อืม
ช้างทั้งหมดถ้าจะดูแลเรื่องเรื่องเอ่อ เยียวยาผู้ประกอบการก็คือเยียวยา
ครับ ครับ
เจ้าของปางช้างเจ้าของช้าง
ครับ
ให้เขาดูแลควานคนเลี้ยงช้างได้
อ่าฮะ
เพื่ออยู่กับเขา
ครับ
ยังทำงานอยู่ต่อไปได้หรือหยุดงานหยุดหยุดงานบ้างก็ยังมีมีรายได้
ครับ
แล้วก็มาดูแลเรื่อง อาหารการกินสำหรับช้าง
อ่าครับ
ถ้าป่วยขึ้นมาจะดูแลยังไง
ครับ
ในช่วงเนี้ย เข้าไปดูแลอย่างเป็นระบบ ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลถ้าพื้นที่ใกล้ใกล้ป่าใกล้เขตใกล้เขตป่านะครับ
อืม ครับ
ส่งเสริมให้เขาใช้
อืม
ให้เขาใช้พื้นที่เหล่านั้นให้เป็นประโยชน์
ครับ
โดยเป็นประโยชน์ต่อการดูแลป่าด้วย อันนี้ก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้น
อืมครับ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 
จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้คือบทบาทของรัฐ
ฮะ ครับ
จะต้องเข้ามาช่วยเหลือเยียวยา
อืมคือจำเลืองตามมาดูนิดหนึ่ง
เท่านั้นเอง นะอย่างอย่างที่เป็นอยู่คือเราจะเห็นโฆษณาเชิญชวนให้คนเห็นใจช้างอาจจะมีบริจาคบ้างเพื่อไปช่วย
ครับ ครับ
ซึ่งก็ดีแต่ว่ามันไม่มีไม่มีทางเพียงพอ
ฮะ อื
เพราะฉะนั้นที่สำคัญก็คือว่า
ม
รัฐต้องเข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้
ครับ
ต้องเข้าใจว่า ธุรกิจต่างๆอุตสาหกรรมต่างๆมันได้รับผลกระทบรุนแรงด้วยกันทั้งนั้น
ครับ ครับ
และคุณไม่ใช่ว่าปล่อยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนเขาพังพินาศกันไปหมดแล้ว
อือฮึ
ถึงเวลาพอจะฟื้นการท่องเที่ยวจะเป็น sandbox ที่ไหนก็ตาม
อือฮึ
คุณเอา จะต้องการเอาช้างไปแสดงปรากฏว่าไม่ได้แล้ว
คุณจะไปหาที่ไหน
ควานช้างก็ไม่อยู่ช้างก็ขายไปแล้วขายไปแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศด้วยอะไรแบบนี้นะ
อืม ครับ
เสียเสียหายเสียหายมากแล้วก็มันมันน่าเสียเสียดายในมุมมองของเอ่อคนรักสัตว์ผมคิดว่าก็ต้องให้ความสำคัญ
อืม ครับ ครับ
รัฐบาลต้องมาจับเรื่องนี้และทำให้เห็นว่าเออส่งเสริมให้คน
อืม
รักสัตว์
ครับ
เห็นอกเห็นใจ
ครับ
ก็คือต้องมาเสนอว่า เขาเจอปัญหาอะไรบ้าง
อืมคือรัฐรัฐจะปล่อยแบบอ๋อก็เป็นเรื่องของเอกชนอันนี้ไม่ใช่ละ
เขาเดือดร้อนยังไง เวลานี้ก็ปล่อยตามตามยถากรรมเสียหายเสียหายยับเยินหมด
ยถากรรม ครับ ครับเอาไปเล็กสุดท้ายครับส่วนใหญ่ลูกค้าที่นี่ที่มาเยี่ยมมาดูปางช้างนี่เป็นไงเป็นเป็นฝรั่งหรือคนไทย
เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนต่างชาติค่ะ
เป็นคนต่างชาติ
ก็
ครับ
ตอนนี้ก็คือหมดเลยค่ะ
ครับ
เป็นเป็นศูนย์การเข้ามาเยี่ยมจริงๆแล้วรัฐบาลนะสามารถแก้ไขปัญหาง่ายมากนะคุณทำ sandbox ที่ภูเก็ตได้ที่นี่เราก็ทำ sandbox ได้นะ
ครับ
จังหวัดเชียงใหม่ ถ้ารัฐบาลหน่วยงานฟังนะคะแล้วทางทางเราเองอ่ะเราก็ต้องปกป้องไม่ให้เรามาเป็นคลัสเตอร์ใช่ไหมคะ
ฮะ
จัด flight มาเชียงใหม่นะคะเอามาที่นี่ของเราอ่ะมีที่พักสองอาทิตย์
ครับ
ลูกค้าเข้ามาตรงนี้เราคุมให้หมดเลย
อือฮึ
ลูกค้าไม่ต้องออกไปตรงไหนเราสามารถดูแลจะบริหารจัดการ
อือฮึ
โดยที่เขาสามารถส่งเขาเข้ามาตรวจ
ครับ
แต่รัฐบาลต้องมีการแก้ปัญหาและฟังรอบด้านไม่ใช่ว่าเอาไปลงแต่โรงแรมใหญ่ๆผู้ประกอบการเล็กๆจบหมดเลย
อืม
ทุกวันนี้นะครับคุณบริหารจัดการเรื่อง
อืมอืมอืม
sandbox อะไรเนี่ย
อือฮึ
พวกเราก็นั่งดูอยู่นะคะแต่มันมันไม่ไปถึงมันไม่ไปถึงไหน
ครับ
มันไปถึงแต่คนที่ช่วยระดับใหญ่ๆมันมันก็ได้ประโยชน์ในบางคนเฉพาะคนบางคนเท่านั้น
ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมปางช้างเป็นของมูลและนิธิอะไรนะ
อนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมค่ะ
อนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมนะครับอยู่ที่อำเภอ
แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับพี่เล็กก็คือเจ้าของปางช้างแห่งนี้
ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะว่างๆมาเที่ยวนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับท่านจรนไปไหนแล้วครับอ๋อโอเคครับครับขอบคุณครับขอบคุณท่านจรนฉายแสงด้วยนะครับครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้ฮะท่านจรนกลับแล้วฮะนะไปกับช้างนะครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับนะครับ